เราสามารถเห็นต่างได้ถือว่าไม่ได้ผิดอะไร สามารถเพิ่มได้ลูกต้องการอีกกี่ลูก หนูใช้ทั้งหมดกี่ลูก อีกแค่2นี่เหรออ่ะต่อเลย วางให้ตามที่เราคิดเลยแต่ว่าตอนนี้หนูกำลังจะวางแบบนี้เหรอ ตอนนี้ที่หนูเห็นคือมันมีชั้นเดียวใช่ไหม จะมีชั้นเดียวคล้ายๆเลข1ใช่ป่ะ มันจะโบตรงกลางใช่ป่ะ
ที่หนูเห็นคือแบบนี้
น่าจะแบบนี้
นี่ที่เห็นเป็นแบบ
น่าจะแบบนี้เอา
เห็นไหมมันก็จะมีสี่อันเห็นปะ อ๋อ มันจะมี
จะมี4ช่องแล้วก็ตัวเลขก็จะไม่เหมือนนะแต่ว่านี่เป็นแค่แบบเดียวไหมไม่สามารถเห็นแบบต่างก็ได้นะ แต่หนูเห็นต่างเป็นอีกแบบนึงเนาะลองเพิ่มเข้าไป อยู่บนอย่างนั้นเลยเหรอเอาสีให้มันตรงกันลูกเอาสีให้มันตรงกัน
ผิดนี่หว่า
แน่ใจนะ หนูคิดว่าตรงนี้จะมี2ชั้นได้เหรอ ดูดีๆนะถ้า2 ชั้นมันจะต่อเนื่องไปจากนี้ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันเห็นเป็นสองชั้นหมดเลยอ่ะ
2ชั้นได้เคสเดียวเดี๋ยวกูจะยกอย่างให้ดูแต่ว่าลองวางตามความคิดหนูก่อนว่าจะตรงมันจะเป็น2ชั้นได้แค่ลูกนี้ลูกเดียวท่านลองนึกค่อยๆนึกนะอันเนี้ยวางได้อยู่ชั้น2ได้แค่ลูกเดียว3 4ลูกเนี้ยจะอยู่ชั้นเดียวกันคือชั้น1ไหนลองวางให้ลูกนี้อยู่ชั้น2สิลูกเมื่อกี้แต่ว่าลูกนี้จะกลายเป็นอยู่ชั้น2ใช่ไหม ซึ่งพอเรามองปุ๊บ แตกต่างแล้วมาถูกเพิ่มเข้ามาสองปล่องเนี้ยซึ่งถามว่าเหมือนกับถ้าเรารูปเดิมเป็นแบบนี้ ก็เหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าอย่างที่บอกเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งครับ